แสงเช้าแตะใบไม้ ลมพัดไหว ๆ เช้าวันใหม่ แสงอ่อน ๆ แตะใบไม้ ให้สีเขียวดูอ่อนโยนกว่าเดิม ลมสายแรกพัดผ่านมา พาฉันนิ่งอยู่ตรงนี้ มองชีวิตเล็ก ๆ ที่กำลังเติบโตอย่างสงบ ใบไม้ไหวเบา ๆ เหมือนกำลังบอกว่า วันนี้เธอพร้อมจะอ่อนโยนกับตัวเองหรือยัง ลมหายใจเช้านี้จึงเต็มไปด้วยความเบา สบาย และคำสัญญาว่า ฉันจะเลือกความเรียบง่ายทุกครั้งที่ทำได้ แสงเช้า ลมพัด หัวใจเบาเหมือนใบไม้ ความสงบเริ่มได้ที่ลมหายใจแรกของวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง KIVI LIFE ลมหายใจอิสระ ไว้เป็นเพื่อนร่วมทางกันนะครับ